แล้วครับโดดครับโอ้โหไปแล้ว kingfisher ครับ หงายท้องด้วยเป็นไงล่ะเป็นไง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  นักบินช่างต่อของเรานะครับโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าบินไม่เป็นครับบินไม่เป็น บินยังไงเนี่ยให้ล้อเชียร์ฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่ มันต้องอย่างนี้อ้าวไปแล้วจะไปดวงจันทร์แล้วครับไปดาวอังคารแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ยล่วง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 
มาเรามาทายรางวัลกันดีกว่า
มาได้มาได้มาได้ครับมาได้ครับไปแล้วอ้าวบังต้นไม้ยังไงยังไง
ตอนนี้มีอยู่4 รางวัลครับ มีอยู่4รางวัล
ยังไงบังต้นไม้ไหม
รางวัลใหญ่ๆเลย
อย่าวางยอดไม้ระวังยอดไม้
คุณครูชื่ออะไร
มีช่องพอดีนะครับไปแล้วลงมาแล้วครับ land สวยสวย land สวยสวยอ้าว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 เบรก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 
ใคร คุณครูชื่ออะไร
โอ้
อันที่หนึ่ง
สุดยอดครับสุดยอดครับ
สอง เบอร์โทรคุณครูเบอร์
ครับดูนักบินของเราครับนี่นะครับนักบินของเราลำนี้ kingfisher ไปอีกแล้ว โอ้ยังไม่พอครับยังไม่พอใจเขานะครับขึ้นไปอีกรอบแล้วครับ ไปแล้วจะกลับมาหรือเปล่าครับจะกลับมาไหม มาแล้วครับเลือกช่องดีๆนะครับเลือกช่องดีๆนะครับ
อ่ะวันนี้ที่ชมรมมา เนื่องจากเป็น
มาแล้ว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 โอ้โห
วันอะไรครับวันอะไร
สวยงามเลยทีเดียวนะครับโอ้โห
เอ้า แล้วจะตอบพร้อมกันอย่างนี้แล้วจะให้ถูกเหรอ
เกือบเข้าโกนะครับโอ้โห
เอาเดี๋ยว แล้ว
เกือบเข้าโกแล้วครับ
อันนี้ไล่บ่อย
อ้าวยังไม่พอนะครับไปอีกรอบไปอีกรอบ โอ้ย
เดี๋ยว เฉลย
ครับมาอีกรอบนะครับ
ผิดวันนี้วันพฤหัสเอาใหม่เอาใหม่
จะลงให้สวยที่สุดเลยนะครับ
เอาใหม่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห
พรุ่งนี้เป็นวันอะไร
สวยสวยสวยงามมากครับเบรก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 
เดี๋ยวหลายคนฟังไม่ทันเอาทีละคน
ระวังเด็กด้วยนะครับเด็กอย่าวิ่งมานะครับ
โอ้ยโอ
กลับมาแล้วครับกลับ้มาแล้ว
ย โอ้ย
รอบนี้สงสัยจะ
โอ้ย
land full stop landing นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับโฉมหน้าของ kingfisher ของเรานะครับ โฉมหน้านักบินนะครับนักบินช่างต่อ
เยอะเยอะเยอะหลายคนไม่ทัน
โอ้โหปรบมือครับปรบมือครับสุดยอดครับ
ฟังไม่ทันสักคนเลยเอาใหม่ เอาใหม่